สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับทางบอลอยู่กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขน วันนี้ยังมีฟุตบอลมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นตามเชียร์กันเช่นเคยนะ แต่ว่าก่อนจะไปเริ่มต้นกัน ขอฝากทุกคนเข้าไปกดติดตาม ไลน์ แอดที่หน้าช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกทายผลฟุตบอลโลก เพื่อเก็บ point ไปลุ้นของรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งล้านบาท ส่วนใครที่อยากพูดคุยกันให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นก็สามารถเข้าไปที่กลุ่มจับทางบอลได้เลยนะมากันที่บอลสองคู่ที่น่าติดตามในวันนี้นะครับ เป็นฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกลุ่ม C ทั้งหมดนะ ที่จะลงเตะพร้อมกันในเวลาตีสอง คู่แรกเป็นโปแลนด์อาร์เจนตินาครับ โปแลนด์นั้นขอแค่เสมอก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป แต่ถ้าชนะจะการันตีแชมป์กลุ่ม วันนี้น่าจะส่งชุดเดิมที่ชนะซาอุมา สองศูนย์ ลงสนาม นำมาโดยกัปตันทีมตัวความหวังอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่เพิ่งจะยิงประตูแรกในฟุตบอลโลกได้ ส่วนแดนกลางใช้คริสเตียนไบลิกกับเกเซอร์กอร์คิโชเวียตลงทำเกมนะครับ ทางด้านอาร์เจนติน่ายังอยู่ในเส้นทางเข้ารอบต่อไป แต่ว่าวันนี้ต้องชนะเอาไว้ก่อน หากหลุดเสมอและซาอุเอาชนะเม็กซิโกได้ พวกเขาจะตกรอบทันทีนะ วันนี้อาจจะมีการปรับแนวรุกด้วยการส่งเอนโซ เฟร์นันเดสลงเป็นตัวจริง นอกนั้นก็เตรียมใช้งานผู้เล่นชุดเดิม นำมาโดยเลโอเนลเมสซี่ ลงล่าตาข่ายร่วมกับเลาตาโรมาติเนส ขณะที่เกมรับมีริซันโดมาติเนสคุมหลังบ้านนะครับคู่นี้โปแลนด์ฟอร์มไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ แต่ก็เก็บชัยได้ในเกมล่าสุด ทางด้านอาร์เจนตินาเองบอกเลยว่าหลังชนฝาต้องชนะเท่านั้นเพื่อเข้ารอบ แม้ว่าทีมฟ้าขาวจะบังคับชนะหนึ่งประตูก็ตาม ก็ยังมองว่าอาร์เจนตินาจะใช้พลังพิเศษบทเอาชนะไปได้ครับคู่ต่อมาซาอุดิอาระเบียเจอกับเม็กซิโก ซาอุต้องชนะไว้ก่อน แต่ถ้าพลาดทำได้แค่เสมอ ต้องไปลุ้นให้อาร์เจนแพ้ แต่วันนี้พวกเขาจะไม่มีอับดุลเลล่าอัลมักกี้มิดฟิลด์คนสำคัญที่ติดโทษแบนนะครับ ส่วนนอกนั้นก็เตรียมยึดชุดเดิมลงสนาม โดยมีนัสเซอร์อัลดอซารีปักหลักเป็นกองหน้าทางฝั่งซ้าย ปล่อยให้เซเลอัลเซรียืนหน้าเป้าต่อไปนะเม็กซิโกมีแค่แต้มเดียวจากสองเกมแรกวันนี้จึงต้องชนะ ถ้าไม่ก็ต้องลุ้นให้อาร์เจนแพ้หรือเสมอ และพวกเขาต้องยิงซาอุให้ได้ถึงห้าประตูก่อนที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ โดยเกมนี้เตรียมส่งราอูคิมิเนสลงเป็นหน้าเป้าเพื่อประสานงานกับเออร์วิงโซลาโนในแดนหน้านะ ซาอุดิอาระเบียเอาจริงๆฟอร์มดีมากโอกาสเข้ารอบมีสูง ส่วนเม็กซิโกตัวดีๆเยอะแต่ฟอร์มกลับย่ำแย่ แถมสถานการณ์ก็บีบบังคับให้ต้องชนะเท่านั้น และวันนี้พวกเขามีแต้มต่อที่หนึ่งสกอร์ด้วย แบบนี้ลุ้นเชียร์ซาอุดีกว่าครับ ดูทรงไม่แพ้อย่างแน่นอน ก่อนจะจากกันไปก็ฝากทุกคนกดติดตาม ไลน์ แอดที่หน้าช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ รวมไปถึงใครที่อยากพูดคุยกันให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ก็สามารถเข้าไปที่กลุ่มจับทางบอลได้เลยนะ หมดหน้าที่ของพี่อ้นแฟนผีไร้ขนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ